พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับใครมองหา Honda HR-V รุ่น Hybrid แนะนำอีกหนึ่งทางเลือกเลยคันนี้นะคะ กับ Honda HR-V eHEV 1.5e ปี 2023 ไมล์ใช้งานแค่ 40,000 กิโลมาพร้อมสีขาวมุกสวยๆ ออปชั่นจัดเต็มมาให้แล้วนะคะสีเดิมโรงงานไมล์แค่หลักหมื่นเท่านั้นราคา 799,000 บาท รายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้มีอะไรน่าใช้งานราคาคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนนะคะ ดูคลิปนี้ให้จบเลย เดี๋ยวจะพาชมรายละเอียดบอดี้ต่างๆ ของตัวรถนะคะ ว่าสภาพน่าใช้งานแค่ไหนไปดูกันต่อในคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะกลับมาจะเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง SUV มือ2นะคะ กับนุชที่ปรึกษางานขายของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้มาเจอกันนะคะที่สาขา 2 ของเราค่ะพี่ๆค่ะพามาอัปเดตสต็อกนะคะ บอกเลยที่สาขา 2 ของเราเติมสต็อกนะคะมากกว่า 50 คันเลยเดี๋ยวขอให้ดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ ทั้งมีลูกค้า walk in เข้ามานะคะ แล้วก็รถจอดตรงนี้เยอะมากพี่ๆค่ะนี่เลยนะคะ และนี่คือสาขา 2 ของเรานะคะ เพชรยนต์นะคะ เสรีไทย 95 สาขา 2 วันนี้พามาอัปเดต SUV ฝั่งโซนด้านนี้นะคะ บอกเลยว่าคันนี้มาหลุดอยู่ตรงนี้ได้ยังไงนะคะ เดี๋ยวนุชพามาดูอีกหนึ่งรอบกันสำหรับใครนะคะมองหารถ 5 ที่นั่งเป็นรุ่นไฮบริดนะคะ แนะนำเจ้าตลาดเลยคันนี้นะคะกับ Honda HR-V eHEV ค่ะ คันนี้ได้เป็นรุ่น 1.5e นะคะ มาในปี 2023 เลยกับราคา 799,000 บาทเท่านั้นเลย สีขาวมุกหล่อๆแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสีขาวเนี่ยเป็นสีที่หายากมากได้ทะเบียน 3 ตัวมาด้วยนะ 186 คันนี้ทะเบียนสวยมากเลยรายละเอียดเพิ่มเติมมีอะไรน่าใช้งานนะคะ เดี๋ยวพาไปดูในคลิปเต็มเลยพี่ขาบอกเลยว่าคันนี้น่าจับต้องมากๆ ผ่อนแค่ 11,000 ได้ไมล์แค่ 40,000 กิโลเท่านั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสเปคภาย ด้านในและด้านนอกกันนะคะ ว่าสวยเดิมแค่ไหนบ้างสำหรับในส่วนของรายละเอียดด้านหน้าตัวรถนะคะดีไซน์นะคะด้วยไฟหน้า LED ค่ะ พร้อมไฟ daytime running light แบบนี้เลยนะคะกระจังหน้านะคะได้เป็นสีดำเงาแบบนี้นะคะ เป็นชั้นๆ สภาพสวยมาก ตัวโครงสร้างต่างๆนะคะ ของตัวรถเราการันตีให้ไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาสีขาวเดิมกันชนมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ ได้แม็กสี two-tone นะแม็กอลลอยแบบนี้สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้ามาในสภาพเดิม ยางปี 23 ทั้ง 4 เส้นแล้วเรียบร้อยนะคะ ดอกยางเนี่ยนะคะยังบอกเลยว่ายังมีการใช้งานได้ระยะยาวอยู่นะคะ ได้แม็กขอบ 17 มาแล้วนะคะโป่งซุ้มล้อไม่มีประวัติพลิกคว่ำมาเรียมสารเส้นสายตัวรถมาในสภาพเดิมกระจกมองข้างได้เป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นระบบพับไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะมีไฟเลี้ยวมาในตัวด้วยเรียมสันด้านข้างสภาพสวยมากเลย มาพร้อมคิ้วกันศาสตร์นะคะ ติดตั้งมาให้4บานสวยๆเลย ภายในนะคะคันนี้ตกแต่งด้วยโทนสีดำนะคะ ได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction มาให้แล้วนะคะ มาพร้อมนะคะที่ การออกนอกเลนนะหรือว่า push start มีมาให้รับสายวางสายมีมาให้แล้วเรียบร้อยมาพร้อมจอกลาง รองรับ Apple CarPlay Android Auto กล้องถอยหลังระบบแอร์ออโต้เบาะหนังสภาพสวยเลยเกียร์ออโต้สวยมากคันนี้นะคะเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดได้เป็นเบาะหนังสเปคเดิมโรงงานเลยคุณพี่ขาภายใน ยังมีกลิ่นหอมรถใหม่เหลืออยู่นะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่นะคะ จอกลางใหญ่แบบนี้เลยเป็นจอ touch screen มาให้แล้วระบบแอร์ออโต้ค่ะพี่ๆค่ะภายในพรีเมียมมากๆเลยนะคะ และคอนโซลกลางนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของคอนโซลแผงประตู ก็มาในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูคอนโซลกลางนิดนึงนี่ เบรกมือต่างๆนะคะ มีมาให้ครบนะ คันนี้ได้เป็นรุ่นนะคะ 1.5e นะคะ เป็นรุ่น eHEV นะ คุณลูกค้าสวยมากคันนี้ ซอกประตูนะคะ โครงสร้างต่างๆ หัวน็อตเมคอาร์คมาในสภาพเดิม ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะนะคะ รอย QC ต่างๆ มาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยแผงประตูก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกัน ได้ในส่วนของ central lock นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่ปรับกระจกออโต้มีมาให้สภาพสวยเลยนี่นะคะ แผ่นสครับเพจด้านล่างตรงนี้นะคะ โอ้โห ยังไม่ได้แกะถุงพลาสติกเลยดู ใหม่เอี่ยมเลยคันนี้นะคะ สวยมากๆเลยนะ ช่วงลงช่วงล่างมาในสภาพเดิมนะคะ กว้างเลยสำหรับคันนี้ และในส่วนของรายละเอียดเสาบีค่ะ เห็นได้ชัดเลยนะคะ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับเขยื้อนน็อตเดิมโรงงานสติกเกอร์ต่างๆ มีมาให้เห็นแบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับใครอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมคันนี้ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรด้านล่างพี่ๆค่ะ วันนี้นะคะ พามาอัปเดตให้ดูบอกได้เลยว่ารถสวยมากคันนี้จอดอยู่ที่สาขา 2 ของเรานะคะเสรีไทย 95 นะคะสำหรับใครอยากมาดูรถจริง มาลองขับนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูได้ลูกค้าดูได้เลยนี่ด้านหลังตัวรถนะคะ ไฟท้ายดีไซน์ใหม่เดี๋ยวนุชพาไปดูนะคะ มาให้ดูในส่วนของรายละเอียดห้องผู้โดยสารกันก่อน ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ นั่งกันสบายไม่มีแออัดนะคะ แล้วก็ได้แอร์ตอนหลังมาแล้วเรียบร้อย เบาะด้านหลังหรือว่าด้านหน้าเนี่ยไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเลยมาในสภาพเดิมค่ะ และยังพับลงได้ขนสัมภาระได้จุกๆเลยนี่นะคะถาดหลังมีมาให้ ภายในสวยเดิมนะคะ ตัวเบาะยังพับลงได้ด้วยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้คุ้มแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดตัวซอกประตูค่ะนี่นะคะ ตัวน็อตมาในสภาพเดิมค่ะน็อตเดิมโรงงานสเปคเดิมโรงงานนะ ไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะแผงประตูก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เช่นเดียวกันนะคะพี่ท่านไหนมองหาอยู่นะคะ รถ 5 ที่นั่งประหยัดน้ำมันเป็นตัวไฮบริดนะคะ แนะนำเจ้าตลาดเลยกับ Honda HR-V นะคะ eHEV นะคันนี้ 1.5e นะคะ ได้เป็นตัวเริ่มแต่บอกเลยว่าออปชันที่เขามีให้มาครบแน่นอน และในส่วนของรายละเอียดด้านท้ายตัวรถนะคะ ดีไซน์ใหม่แล้วด้วยไฟท้ายเต็มลำแบบนี้ได้เป็นไฟท้าย LED ด้วยโลโก้ Honda นะคะอยู่ในสภาพเดิมแล้วก็ตา Honda นะคะ เป็นสีฟ้าที่ เป็นเอกลักษณ์ของตัวไฮบริดก็อยู่ในสภาพเดิมด้วยนะคะกันชนด้านหลังค่ะนะคะ ในส่วนของกันชนมีติดตั้งในส่วนของเซ็นเซอร์กะระยะมาให้แล้ว ไฟท้าย LED อยู่ในสภาพเดิมนะคะ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยเหลี่ยมสันเส้นสายตัวรถคมเป๊ะเดิมแบบนี้ค่ะคุณพี่นะคะ สีขาวมุกสวยๆเลย ได้แม็กมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเหลี่ยมสันด้านข้างสีข้างประตู ก็อยู่ในสภาพเดิมนะคะ กระจกรอบคัน part เดิมแล้วนะคะ คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ เปิดเข้ามาภายในนะคะคันนี้นะห้องผู้โดยสารทั้งสองข้าง อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ โครงสร้างน็อตแต่ละจุดนะคะ อยู่ในสภาพเดิมไม่มีร่องรอยการแกะไขงัดแงะเลยนะคะพี่ๆท่านไหนที่มองหาอยู่นะคะคันนี้น่าใช้มากนะคะเหลือ 2 คันสุดท้ายนะ ตัวเริ่มแล้วก็ตัวท็อปสุดนะคะ สนใจแบบไหนทักเข้ามาได้เลย คิ้วกันศาสตร์มีมาให้สภาพสวยนะคะ แล้วก็ในส่วนของรายละเอียดนี้เลยนะคะ ด้านข้างทั้งสองข้างนะ เบาะนะคะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเบาะมาในสภาพเดิมออปชันมีมาให้จัดเต็มมาแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นจอกลางเนาะรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะคะ ก็มีมาให้สภาพสวยเบาะไม่มีริ้วรอยฉีกขาดนะคะคันนี้นะเบาะมาในสภาพเดิมจะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าด้านคนขับนะคะ ตัวด้านนี้จะได้เป็นปรับมือนะคะ แล้วก็ซอกประตูก็อยู่ในสภาพเดิมเช่นเดียวกันจากโรงงาน นี่เลยนะคะน่าใช้งานมากๆนะคะสำหรับใครมองหารถ SUV หรือว่าเป็นรถนะคะ5ที่นั่งเป็นรุ่นไฮบริดเนาะคันนี้ตอบโจทย์เลยพี่ๆขาดู แผงประตูด้านข้างนะ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ สภาพสวยมากนะคอนโซลหน้านะคะได้ดีไซน์แอร์ใหม่มาให้แล้วยาวๆแบบนี้มาพร้อมจอกลางกล้องถอยหลังก็มาในสภาพเดิมค่ะ ระบบแอร์ออโต้มีที่เสียบสาย USB 2 ข้างเลยนะคะ แล้วก็เกียร์ออโต้สภาพสวยนะคะ วันนี้ไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ดูนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ แบตหมดเนาะเดี๋ยวเรามีการเติมแบตให้นะคะ แต่ว่าไม่อยากให้พี่ๆได้พลาดกันนะคะ ที่บังแดดอยู่ในสภาพเดิมเลย มีกระจกมาให้นะคะ เดิมๆสวยๆ ไฟหน้านะ เปิดปิดใช้งานได้ปกติอยู่แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้เนาะแล้วก็กล้องถอยหลังมีมาให้ชัดแน่นอนนะคะอ่ะไปกันต่อเลยนะคะสำหรับใครอยากดูรถมือสองนะคะคุณภาพเกรด A นะคุณพี่ติดต่อนุชเข้ามาได้เลยนะ คันนี้ฝากไว้หนึ่งคันนะคะสำหรับ HR-V นะคะ 1.5 E นะ คันนี้ได้เป็นรุ่น HEV ด้วยประหยัดน้ำมันนะคะ เป็นรุ่นไฮบริดเจ้าตลาดของเราและเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆเลยนะคะสำหรับโฉมใหม่นะคะตัว Honda HR-V นะ ดีไซน์ใหม่มาให้แล้วพรีเมียมยิ่งขึ้น และที่สำคัญได้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ก็ถือว่าตอบโจทย์มาก ๆ เลยนะคะ คันนี้ 1.5e นะคะ ปี 2023 ราคา 799,000 บาท ใครสนใจคันนี้สอบถามมาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนะคะ ฝากไว้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องนะคะ ว่าสภาพอยู่สวยสมบูรณ์แค่ไหนกันบ้างไปดูกันได้เลยค่ะ มารับชมกันต่อนะคะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องคันนี้นะคะ ได้เป็นเครื่องเดิมโรงงานเลยเบนซินบวกไฮบริดนะคะ มาในสภาพเดิมไม่มีการเปลี่ยนเครื่องย้ำเครื่องมานะคะ มาในสภาพที่สมบูรณ์เลยจากโรงงานนะคะ หน้าห้องเครื่องไม่มีการช้ำนะคะน็อตแต่ละจุดมาในสภาพเดิม เครื่องแท้โรงงานรอย QC ต่างๆ ของตัวน็อตมาในสภาพที่สมบูรณ์แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่คันนี้สวยมาก บอกเลยนะคะ ได้เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะคะ คันนี้ได้เป็นรุ่นตัว ไฮบริดด้วยนะคะ ซึ่งการประหยัดน้ำมันของเขาเนี่ยคุ้มค่าแน่นอนน็อตยึดฝากระโปรงทั้งสองข้างนะคะ มาในสภาพเดิมโรงงานฝากระโปรงเดิมแผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มีริ้วรอยฉีกขาดเมคอัพต่างๆนะ หรือจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดเลย สนใจรายละเอียดคันนี้นะคะ โทรติดต่อเข้ามาหาหนูได้เลยที่เบอร์โทร 091 นะคะ 444 7982 นุชเพชรยนต์นะคะ ยินดีคำปรึกษาทุกเคสเลยสำหรับใครมองหาอยู่นะคะ ตัวใหม่แล้ว อยากได้แบบว่าราคานะ คุ้มค่านะคะ คันนี้นะบอกกันเลยว่าประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนแน่นอนนะคะ แล้วได้ไมล์แค่ 40,000 กิโล รถปี 2023 ด้วยนะคะ กับ Honda HR-V นะคะ eHEV 1.5e นะคะ ปี 2023 นะคะ ราคา 799,000 บาท สนใจติดต่อเข้ามาหาหนูได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างค่ะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ FC กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะเผื่อจะไม่พลาดการอัปเดตรีวิวนะคะ SUV มือ 2 เข้ามาใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ